พี่น้องครับวันนี้ครับ อยู่ที่หน้ากกตาล ประชุมหารือพร้อมกับอาจารย์โจ ชัยยัน พุทธา นะครับมาเว้ามาโซเลกันเพื่อจะได้เตรียมสร้างศิลปินนักร้องเพื่อจะสืบสานเรื่องราวของหมอร้องหมอลำ ตอนนี้ก็จะมีการขยาย กิจการทางด้านค่ายเพลง นะครับตอนนี้หมอลำก็ หาคนมาสืบสานยากอาจารย์โจ อันนี้ก็ผู้เขียนก่อนร้องก่อนล่ำครับให้หลายๆคณะถือว่าเป็นครูบาอาจารย์อีกผู้หนึ่ง ส่วนทางอาจารย์เบ้าท้าพ่อนก็ คุยกันดีนะครับ เรื่องการเฮ็ดศิลปินนักร้อง ค่ายเพลง คอนเทนต์ต่างๆนะครับวันนี้ เอิ้นศิลปิน นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาสาย อาจารย์จูเฮานี่ละ นะครับ มา เรียนอยู่ปี 4 ได้ยินข่าวว่า
ครับ
ล่ำได้หลายทำนอง
ว้าย มันเป็นพญาคานมาเกิด มันเป็นหมอลำบางขั้นเจวิเศษมาเกิด
เฮขั้นบัน
พันสวัสดีมง
สวัสดีมงโป้
นนกู
นนกู
เพชร
แถวๆนั้นนนกูสาวัตถีละ โอ้เฮขั้นนี่ถือว่าตะกี้ ไม้ไทยก็อยู่หันละ
แม่นไม้ไทย อังคารเจวิเศษ
แล้วนี่เขาย้อนหินขาวก็เลยไป หินขาวป้าไว้นั่งใกล้ๆกัน ลัดไปหากันได้นะครับ น้องไผ่
สวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวแนะนำตัว
ครับผม ชื่อเล่นชื่อว่าไผ่ นายธนพลยินยิ่งครับ
ไผ่ธนพล
ครับ
ยืนยิ่ง
ครับ
นะครับอายุจักปีตอนนี้
ตอนนี้22เขา23
22 23กำลัง เป็นหนุ่มเต็มโตแล้วนะครับ ความสามารถก็คือ ร้องเพลงได้
ครับผม
ทั้งซ่า
แต่ส่วนหลายก็สิถนัดเร็ว
เร็วส่วนหลาย ล่ำเลยวันนี้ได้จัก
ล่ำก็
มีรับทางไง
ล่ำขอนแก่น
ขอนแก่น
สารคาม
สารคามก็ได้
แล้วก็สิเป็นทางล่ำก่อน
ล่ำก่อน
เก่งลำก่อนก่อน
ล่ำก่อน
ไปล่ำน้ำดอกเตอร์อุดมศิลป์
โอ้
ไปล่ำคู่กับดอกเตอร์อุดมศิลป์ดู เนี่ย
เอา วันนี้เขาสิว่าฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงล่ำแล้วกัน เอาล่ำก่อนก่อนก็ได้ที่เขาถนัด
ครับ อันนี้นะครับ เอาละฮะนี่เพิ่นว่ายะอกตัญญูยะสรุอาจารย์ยะสะพานหมู่ญาติยะตวาดมันดา เพิ่นว่ายะสดาประสงค์ยะละลงคนจอดยะสะสอนผู้ใหญ่ยะสะไลคุณบายะสะดาคนบ่ พ่อเป็นข้อเตือนใจให้จำไว้ แน่แม่ให้จำไว้แน่แม่อย่าลืม โอ ละนอ แก้วแก่นแฟนหมอลำ เอ้ย เอาละฮะนี่เพิ่นว่าการลำนี่มีมาหลายอย่างวางจังหวะว่าไว้ไหลล้นต่างกันลำแบบนี้นี้ก็ลำแบบนั้นหลายอย่างพันอันผิดกันไปแม่นคนมันต่างกันคนกำวิธีลำเฮานี่มีกะ12ท่าลำนั่นนานั่นนาขมิ้นพามมาละฟังได้เฮ็ดเป็นขออย่างเช่นก่อนเก่าเฮาถือเธอเด้อพ่อเด้อแม่เด้อพ่อเด้อแม่สมัยโบราณอย่างนำตามพื้นบ่มีเวทีหันคือเฮาแบบไม่มีนั่นนานั่นนานั่นนาละกระบองเหลี่ยมตะไฟทันทีแถวสำหรับไฟเด้อแม่นนั่นแล้วสำหรับไม่เด้อแม่นนั่นแล้วบ่เคยพบเคยเห็นกระจายเสียงไม่โคบ่คือสมัยกี้ตกมาถึงเดียวนี่เจริญดียิ่งเด่นกลางเว้นขึ้นและมือไฟฟ้าหุ่งเฮืองแข่งขันไปเด้อตาหลอดเกียงอันว่าทาวาทศิลป์ผมเด้อพ่อเด้อแม่เด้อพ่อเด้อแม่ได้ยินเขาจาซากันวันนี้เสียงไผดีหรือเกฟังเอาเด้อพ่อเอาเด้อแม่ลั่นนอนนี่ละฟังบันบอนเดิน
อืม เดินกัน ล่ำยาขอนแก่น
ยาขอนแก่นก็ถือว่า สมเสียงสังวาสก็
นี่ ได้เลยล่ะ
ได้ 80%แล้ว มานี่ขอนแก่นบัดนี้
ขอนแก่นเนาะ
ทำซอยทำหยังนี่ละ
เอาเป็นท้าวแพงสีก็แล้วกัน
เออลำ
เอาแพงสี
ไม่ขั้น
เสียงแพงสีลงเล่น คุยสาวนำควง มานอ กลางเขตห้องข้าเมตไต้ได้ผ่านมา
อืม
นี่คือใดนอเพิ่นว่า วาสนาบ่ได้สอน โอ้ยวาสนาบ่เคยสอนเห็นไผใจบ่ปวด เลยบ่คิดอยากเว้าผู้ใดซ้ำว่าผู้งาม หมู่เอ๋ย เท้าจึงเดินลวงข้ามไปถามข่าวสาวเหนือ แม่นสิมีสาวงามกว่าข้าเมตาย ตัดสินใจเฮามาไปแว่ห้อง บนเสียงใน ดังแว่แว ดังแว่แว ลาสาวแก่หูบ่เกียงดังเอิ้นผู้บ่าวโฮม สมเสียงลาดังเอิ้น โอ้ยสมเจลาดังเอิญคือจังว่าแพงสีเอ้ยแพงสีเอ้ยเจ้าเป็นหยังจังบ่แวหรือเจ้ามีคู่แล้วตนอ้ายจังบ่แว บาดหามาแท้ๆมีตั้งแต่สาวงามคิดอยากถามแต่ยังอายบาดลวงมาถึงน้อง
อืมถือว่า
ที่เขาน้ำเจ้าจะได้บอกน้องนี่
เออถือว่า
ได้อยู่ได้ความเดี๋ยวก่อนเนี่ยก็ได้อยู่
เป็นทำนองถือว่าสละสลวย
น้องพญาคาน
ม่วนเนาะ โอ้ยคาดม่วนเออ
ยังเป็นได้
ต้นตำรับขอนแก่นสายทางพุ่นเลยล่ะ
แม่น อืมๆ
ได้มา
อืม
มาจากยาแซงเด้
เออทำในข้อ
เด้นอ เนี่ยยาแซงผ้าวาก่อนเด้
อืม อืม
พ่อเบียบ พ่อข้าน พ่อเปิ้น
โอ้ญี่ปุ่น
อืม
เออน้องหิน
วาด เดียวกัน
อืมๆ
สังวาดเดียวกัน
อืม
สังวาดเดียวกัน พ่อเปิ้นพ่อเบียบพ่อข้านเนี่ยสังวาดเดียวกันเลย
พ่อใหญ่คานนี่ เป็นพี่น้องกับพ่อใหญ่ยาง คานแล้วก็มาย่างเด้ อ่า <laughs> แล้ว สารคามก็ได้
สารคามก็พอได้
เพราะอะไร
เอานะครับ
เอาเลย
เดี๋ยวบ่ได้ลำโดน
เออ เอาทุกสักวาดโดด
นี่ล่ะย่าแม่เอ๋ยเพิ่นยังว่าคนเฮานี่ มันมีดีแก้มสัวคันมีหัวละพ้องให้ คันมีได้ก็พ้องเสีย การพนันโบกเบี้ยก็คือดังเดียวกัน เป็นที่ไผ ที่มันแล้วแต่เกมสิย่อมวน ละบัดนี้สมควรแล้ว แน่ว่าเสือสิออกเราเขาว่าเสือสิสั่งทำไปน้ำลา พวกหมู่ฟัง ย่านหลายเด้ย่านแต่กวางเด้อหรือเก่งดีใจสิได้ท่า หาว่าเสือบ่อยู่ทำสิลำฟอนใส่กะแต่โอ้ย ลาเวิงสิฟอนเด้อใส่แง่เขียดตาปาดสิตบมือ ขี่ไก่กือสิลำวงคงคอโอ้ยไปคือมา ลาคิดว่าเสือศิลาธรรมบ่าวหมอลำยังมีอยู่ เมืองขอนแก่นเป็นบ่อนบ้าน หินขาวปุ่น แม่นบ่อนเนา โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ โอ้ยละนาละนา
อืม
อืม
เป็นตาปั้นบ้างว่า
โอ้ย คืออยู่เด้เนาะคืออยู่เด้ ได้หลายทำนอง
สิมี
วันนี้
สินไส้
สินไส้รับได้
สินไส้นี่เป็นทำนองแรกที่ลำ
อ๋อ
แต่ที่แรกนี่เรียนลำอุบลแต่ว่าบ่ได้นำเพิ่น
บ่ได้
มันแค่ลำน้ำยายอ่อน
ลำ บัดนี้ก็เลยไปเรียนนำสินไส้นำเพิ่นมาเพิ่นครูบาเพิ่นมาสอนอยู่โรงเรียนครับแต่กี้ก็ถือว่าครูบาผู้แรก
บัดนี้พี่น้องมาฟังสินไส้นะครับเรื่องเล่ามันสิเป็นจังไดสินไส้รับยากเด้
เนี่ย
ลำพื้นแม่นบ่
สินใจมันออกจากลำเพิ่น
ลำเพิ่น
ทำนองออกจากทำนองไปน้ำกันลำเพิ่นลำสินไส้ออกจาก พวกเดียวกัน
อืม
ทำนองลำเวียงกับขอนแก่นนี่ออก ค่ายกัน มันสิลอกกันมากไหม
อืมอืมอืม
ทำนองลอกกันเด้อ
อืม
ลำเวียงกับขอนแก่นมันลอกกัน
เออ
สินไส้กับลำเพิ่นมันลอกกันสินไส้ลำก่อนลำเพิ่นลอกกันมาก
อืมอืม
ได้เอา
ออกกัน
ลำเลียงนี่ก็พอได้ เอาสินไส้ก่อนนะครับ
ลำสินไส้ก่อน ลำสินไส้ครับพี่น้องครับโดยไผ่ ธนพล
ละบัดนี้ สินใส่เท้าจ่าต่อพี่สีโหให้พี่ล้อคอยเหียมอยู่ของนอปองตุ่ม กับทางซุ้มแสงเสือหกสายอายพี่สวัสดีอยู่ยังนอของน้องสีตาเฮามา น้องสีขามเขตฟ้ากับน้อยอ่อนสังทองสิไปตามเอาอาตาวมาบ่นั้นมือ สีหัวเท้าได้ยินคำน้องกล่าว ยังล่ะ <laughs> บ่ได้ล่ำโดน
ครับ
ตอนนี้ก็ม่วนแล้ว
ประมาณนี้แหละครับ
เวลาสังวาสสินไส้
นี่สังวาสสินไส้ เดี๋ยวตอนนี้เฮาได้พระเอกแล้ว นะครับ ต้องไปค้นหานางเอก มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อแรกแหกมัน โคจรมาพ้อกันคุยงานกับอาจารย์โจหลังจากที่เฮาไป ส่งสการ นิวมุกดานะครับ ตอนบ่ายก็จะไปคอนเสิร์ต
น้ำพันอาบนี่
คอนเสิร์ต หาเงินซอยครอบครัวของนิวมุกดา นี่ก็ดีใจคุยกันทางดิ ให้จ่าโจหาลูกศิษย์ลูกหา มา ตอนนี้จากเฮ็ดปีนี้จะเปิดเพดานการขยายวงการหมอลองหมอลำวงการเพลงไม่กว้าง
มันมีโอกาสหลายดอกว่าเฮามันรู้จักมันเฮาก็
จากสาย
รู้จักเฮาเป็นเฮาเป็นสายเฮา
อืมอืม
มันก็ บ่ได้ว่าตาบอดคำสร้างไปดอก
อืม
มันก็สิมี ปองไปอยู่นั่นล่ะ
เพลงเร็วก็ได้
ครับ
เพลงเร็วถนัดเพลงอะไร ฟังดู
ผมสิร้องเพลงไปทางเก่าๆ
สิบ่
ไปจั่งซั้น
เออ
ร้องได้อยู่ติหรือบ่ติดเขาของเขาบ่
บ่เป็นหยังได้ดอก ดอกได้ดอกไม่ดนตรี
เพลงหมอลำเลยครับ
ได้หมดนะ
เอาเป็นว่าจดหมายสามซองก็ได้เนาะ
อันนี้โอ้ยนี่โอ้ยหยังลิขสิทธิ์ไทยบริษัท IM อันนี้ เรื่องกัน ของข้างนอกหน้า
จดหมายใครมีสามซอง ส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงง เจ้าเก่าคนเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนง จากชายบ้านติดป่าดง คนจนที่ยังรักนาง ข้อความมีไม่มากมาย จากชายที่ไร้คนมองควรคราง จะตอบไม่ตอบเพื่อไม่บังคับตามใจเอวบาง ที่ดังคนหมดหนทาง จึงวอนอ้อนแฟนเห็นใจ ครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ฝากพี่น้องนะครับ ที่กำลังเบิ่งกำลังรับชมนะครับ ทางช่อง YouTube นี่แหละครับ กำลังค้นหาเพชรครับ เสี่ยวมาเจรไน เจียระไนมาขัดมาเกลา ให้ประดับเพลงในวงการหมอร้องหมอลำศิลปินสายอาชีพนะครับ โดยเบ้าท้าพ่อนอาจารย์โจนะครับ เตรียมเขียนกลอนลำด้วย
หลาย
กลอนลำเกี่ยวกับเกินสะกอนแล้วก็มีกลอนเต้ยเกี่ยวกับบูชาศาลหลักเมืองหมู่นี่ละ
เฮาก็เอาพื้นๆเฮานี่แหละ
พื้นเฮานี่ละ
เฮาถนัดทั้งพื้นแบบ
ทั้งพื้นทั้งพื้น
พื้นบ่ บ่ทั้งพื้น พื้นง่ายเฮานี่แหละ
เอาง่ายๆเฮานี่
วัฒนธรรมเฮานี่แหละ
แม่นแม่น เอาง่าย
ถนัดหม่องนี้ ยังบ่คิดยาก
ไม่คิดยากหลายนะครับ แล้วทางนี้เขียนเพลงอิหยัง เพลงเรียกเพลงกันมนตรี พ่อสีกันเตรียมนะครับ แต่ว่าปีนี้มาสร้างกันเด้ มาสร้าง ก็มาเฮ็ดเพลงแล้วก็เตรียมไทย ไทยมิวสิก ไทยที่เฮ็ดแต่งตัวหล่อๆ เอาแบบให้มันเต็มความสามารถของทุกคน เฮามาเฮ็ดนี่คือมันจะดังแล้ว เฮามาเฮ็ด
มีโอกาส
โอกาส เอา จบคลิป คอยติดตามตอนต่อไป มื้อนี้มื้อประชุมกัน มาพ้อกันมื้อแรก คุยงานกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ